เอาทหารก้อยเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างพี่ยังบ่มีคนไหม มาที่แม่มันคกขาที่แม่ตามพังตามพัง วาดวัดหนองนี่ก็ได้เบิดเลย มูถึงได้ไปลงมา
เดี๋ยวน้ำลงขวดกันเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ข้างเทิงขาเก็บได้หรือบ่ได้ข้างบ่ได้บ่ต้องเก็บถ้าได้เก็บ
แม่ เว้าแม่นโลดเนาะ
มาลากลงมาลากลงมา
เดี๋ยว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 จุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำ
จุ่มน้ำเด้อแปะแปะพื้นแปะพื้น
น้ำขวดก่อน
แปะพื้นเด้อแปะพื้นเด้อ
สั่นบ่พื้นเลย
เออสลังอดพื้นแปะพื้น
เปิดอยู่เลิกกันมุดหัวลงโลด
เออเดี๋ยวค่อยมุดขอจัดการเองนกมุดเองนกเลิกชำใดล่ะ
มาดิ
เออดีโล
ตักลงมาครับ
มามาได้กวาดกวาดเบิดแล้วนะถึงพื้นแล้วนะ ไอ้ซักแกไหมซัก เออเดี๋ยวสุกก่อนแกไปได้เลิกชำใดสุกก่อนแกไปเลยเบิดได้ เอาเบิดน้องเลยเด้อ โอ้ยน้ำมันเบิดเลยเลิกกันนี่บ้าจิโน่
ร้อยบ่
เอาเลยเอาลงจูดิน แกจากดินนะ
สลบยับไปตรงนั้นนะ สลบยับไปพูด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออยับไปตรงนั้นเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยับก่อน เอาเด้อเด้อเด้อ ลากดินเด้อ
เออไปไป
ไปบนดินเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว
บนดินขี้ตมเด้อ ไปน้ำห้องกัน เดี๋ยวได้ยับไปก่อน เดี๋ยวแกเด้อ
มันต้องมาทางพี่อีกแหอันนึงน่ะ
โอ้ยมันยังให้มันลอดทางแม่ทางนี้นะ ไอ้ไอ้นั้นมันลอดทางทางนี้ได้อยู่
ไม่มันก็ต้องรอดแล้วก็เฮ็ดเลย
โอ้ยมันก็ไปทางพุ่นหมดเลยเนาะ
คนไปนี่มองนั่นน่ะคนไปไล่น้ำดิ
มันต้องอยู่ทางหลังนั่นคือย่อนั่นขึ้นหุ่นมันต้องสิแม่นได้
ลงหลังอีกบ่ ได้อยู่แล้วคุณคอยได้อยู่แล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ แหมันต้องมาทางนี้แหนั่นนี่นี่มันออกทางนี้
พยานทางนี้มันออกทางนี้เขาชื่อว่านะ เออ เนี่ยนะที่มันอยู่น้ำข่อย เขาว่าแล้วติดติดอันนั้นมาเลยได้ประชิวหอบได้ไปยังหอบ ไปหอดพักนะเขาเตรียมยกแล้วได้ เตรียมยกแล้วได้
ไปฮุบหมูนี่นี่นี่
โอ้ปลา
บ่เป็นแลนออกเลยนะ
ไปแล้ว
ปลาแลนออกแล้ว
เอาไปหายกเด้อยกเด้อยกเร็วยกเร็ว ขึ้นมาแล้วขึ้น
เอ้ยไปแล้วโอ้โอ้
มาแล้วเอายกขึ้นยกขึ้นทิมพุ่นบ่
ว่าแล้วบอกให้ลาทางนี้
เออยกขึ้นยกขึ้นแม่นวดยกขึ้นแม่
แม่นเฮอยู่หั่นน่ะ
เออยกขึ้นมาทุกคนไหม
บาทเนี่ย
แล้วแล้วไปแล้ว
เออบอกให้มาลาดทางนี้แหไปทางนั้น
มันเต้นแล้วค่ะมันอยู่นั่น
โอ้ยปลาชิวคะแนนได้ปลาชิวแล้ว
โอ้ยถือมาแลนแล้วบาทนี้
ตัวใหญ่ห่ามันก็ดอนไปพุ่ง
อืม
มันโดดแล้วปานนี้
พัง
มันออกทางนี้เด้บอกให้มาแหมาละ
อ่า
เพราะว่าจะเจือพังพังมันออกทางผุนพังมันออกทางผุน นี่พังนึง
อ่าอยู่แถวนั้นละ
ก็บ่เลิกมันได้สปีนี้เนาะ
เริ่มตื่นแล้ว
มันไม่ได้เต็มจอ
อืม